อยากเป็นทหาร
อืมอืม
ใช่ไหมอยาก อยากเป็นนักบิน แล้วเราบอกเอ้ยเราจะเรียนอะไรที่จบแล้วมีงานทำเลย เข้ามาวันแรกก็แปลกตาเหมือนกันนะ ว่าเรามาอยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร
ใช่ ค่ะ
ทำซาลาเปาทำขนมจีบ
แล้วอย่างอ่าเวลาทำงานต้องมีทีมงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กั้งมีวิธีการในการบริหารคนบริหารจัดการเขายังไงบ้างคะ
อืม
ความภาคภูมิใจของพี่กั้งนะคะตลอดเวลาที่พี่กั้งได้ทำงานมาเนี่ยมันมีอะไรแบบภูมิใจมากเลย
พันหกร้อยล้านเยอะไหม
มากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้าง
อ่าสวัสดีน้องแจน
ค่ะวันนี้บอกก่อนเลยว่าแจนอะดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่ก้างในวันนี้นะคะซึ่งก็อยากจะให้พี่ก้างเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์ชีวิตของพี่ก้างที่เอ่อประสบความสำเร็จมาว่าแบบเรื่องราวพี่ก้างเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ได้สิก็ ก็ดีใจที่เจอน้องแจนอีกครั้งนะก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ
<laughs> หลายวัน
ก็จริงๆประสบการณ์เหรอ ก็มีทั้ง
อืม
ดีไม่ดีมีทั้งประสบความสำเร็จมีทั้งประสบความล้มเหลวนะ
ค่ะอันนั้นหนูขอเริ่มตั้งแต่เด็กเลยพี่ตั้งแต่เด็กเลยอยากเป็นอะไรใช่
ตั้งแต่เด็กเหรอ อืมถ้านึกย้อนไปก็ ก็หลายสิบปีเหมือนกันนะ นะครับแต่ว่าหากว่าทุกคนก็มีความฝันนะสมัยพี่พี่เด็กเองเนี่ยก็สมัยประถมปลายหรือมต้นเราเองก็มีความฝันนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยากเป็นสิ่งนั้นอยากเป็นสิ่งนี้ใช่ไหมเช่นตัวพี่เองสมัยนั้นก็อาจจะอยู่ในช่วงประถมปลายใช่ไหมหรือมัธยมต้นเนี่ยเราก็อยาก
อืม อืม
อยากเป็นอะไรนะที่เด็กผู้ชายเขาเป็นทั่วไปใช่ไหมอยากเป็นทหาร
อืมอืม
ใช่ไหมอยาก อยากเป็นนักบิน แต่ว่า มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ
อืม
มันก็มีสิ่งที่เราอยากเป็นกับสิ่งที่เราชอบ ชอบอะไรสมัยนั้นนะเกษตร
คืออะไรพี่ คะ
เกษตรเลี้ยงไก่
อะ
เลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงเป็ดใช่ไหม
อ๋อ
เราก็โดนฝึกมาให้ทำงาน
อืมค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมพี่มีอายุสิบสิบขวบสิบสองขวบนี่พี่มี ไก่พื้นเมืองเนี่ยหรือเป็ดเป็ดไข่พวกนี้อยู่สักสี่ห้าร้อยตัว
ในในบ้านในฟาร์มอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม ในบ้านในบ้านที่บ้านตัวเองนี่แหละ
อ๋อ
เป็นเจ้าของกิจการ โดยเราเป็นเถ้าแก่ใช่ไหม
อ๋อ โอ้
มีมีไก่พื้นเมืองมีเป็ดไข่มีห่านมีเป็ดเทศ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราชอบเราทำแล้วเรามีความสุข
อืมด้วยเหรอ
ใช่ไหมแล้วแล้วแล้วพอเราทำเราเราทำแล้วมีความสุขปุ๊บมีรายได้ด้วย
อ๋อ ปลูกฝังอืม
ถูกไหมมีรายได้
ได้ยังไงพี่
มีรายได้อ้าวเราก็ต้องคิดแบบ แบบอะไร
คือเขาให้พี่ไปขายอย่างนี้เหรอคะ
productivity ใช่ไหมเช่นเราชอบแล้วเราก็ต้องรู้รู้ลึกในเรื่องนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมไก่
ค่ะ
ไก่พื้นเมืองมันไข่มากี่ฟองคอกละกี่ฟองรอบละกี่
อ่า อ่า
ฟักไข่ได้กี่ตัว
อืมอ่าว่าจะขายอะไร
อ่าหนึ่งคอกอ่าหนึ่งหนึ่งคอกนี้ใช้ระยะเวลากี่วันในการฟักตัวเป็นไข่ไข่ใบไหนได้ไข่ใบไหนบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ที่สามารถฟักไข่ได้
ไข่ใบไหนบ้าง
เราก็ศึกษาดิ ในเมื่องานที่เราชอบเราก็ต้องศึกษามันเชิงลึกถูกไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ว่าไข่หนึ่งฟองไข่ใบนี้ควรจะเข้าตู้ฟักไหม ไข่ใบนี้ควรจะเข้าหรือไปต้มกิน
อ๋อ อื
อ่าเพราะอะไรไข่จะมีเชื้อว่าจะสามารถฟักไข่ได้หรือเปล่าเป็ดก็เหมือนกัน
ม อืม
เมื่อเมื่อกี้ไข่ไก่ไข่ไก่แล้วก็มีไข่เป็ดใช่ไหมไข่ห่าน
ค่ะ อ่า พวก <laughs> ค่ะ
อ่า
อ่านด้วย
เราเราก็เป็นคล้ายๆ อ่าเพิ่มผลผลิต อืมใช่ไหมหนึ่งคอกสองคอกสามคอกก็เพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆขายตัวไก่ขายไข่ไก่ขายไข่เป็ด
อืม อื มใหญ่ ขายทุกอย่างเลย
อ่านะก็จะเป็นประมาณนี้ในเมื่อสมัยเด็กนี่คืองานที่เราชอบ
ขายทุกอย่าง
เมื่อเราเจองานที่เราชอบเนี่ยเราก็จะศึกษามันและเชิงลึกแล้วว่า
อืม
แต่ละอย่างมันคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมจะไม่ใช่งานที่อยากเป็น เมื่อกี้
อืม
พี่พี่บอกว่างานที่
ชอบอยู่
สิ่งที่เราอยากเป็นคือความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเราแต่ว่าเราอาจจะไปถึงหรือไม่ไปถึงก็ได้แต่งานที่เราชอบเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ดีคือเราสามารถเรียนรู้เชิงลึกนะครับ
อืม อื ม ถ้างั้นพี่กั้งทำไมถึงอยากมาเป็นวิศวะต่อล่ะคะ
ช่วงที่พี่พี่เลี้ยงไก่
อ่า
ใช่ไหมพี่ก็บอกไอ้ต่อไปพี่จะเรียนเกษตร
อ่ะมันก็ตรงตรง
อ่าคิดคิดไปเรียนเกษตรแล้วแต่แต่ได้รับคำแนะนำจากหลายคนนะ ว่า อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนี้ประกอบกับช่วงนั้นนะช่วงปีอาจจะเจนอาจจะเกิดไม่ทันปีสามหนึ่งสามสองใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน
นายกชาติชายบอกว่าเราจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า
ไม่ทันเลย
ภาคอุตสาหกรรมมา
อืม อ่ะ
ใช่ไหมช่วงนั้นภาคอุตสาหกรรมมานะครับภาคอุตสาหกรรมมาแล้ว
เริ่มดัน
เราบอกว่าเราจะเรียนอะไรที่จบแล้วมีงานทำเลย เอาแล้วไงทีนี้วิถีเราเริ่มเปลี่ยนมันไม่ใช่ งานที่เราชอบแล้ว
ค่ะ
มันเป็นงานที่เราต้องเลือก
อืม
เราเลยเลือกเรียนสายวิศวะ
อ๋อเพราะว่าพี่มองปลายทางว่าพี่ต้องการที่จะแบบอ่าจบแล้วทำเลยโดยไม่สนว่าระหว่างทางสี่ปีจะต้องเรียนอะไร
ใช่ไหม อ่า ใช่ เป้าหมายเป้าหมายคือหนึ่งเราดูดูทิศทางว่า ภาคสังคมเป็นไงใช่ไหมสังคมที่พี่บอกช่วงนั้นสังคมบอกสังคมมันจะเปลี่ยนใช่ไหมจากเปลี่ยนจากจาก
อืม บูม
นโยบายของภาครัฐเราเราเราก็อยากจะจบเรามีงานทำ
อืม
ทันทีใช่ไหมแล้วก็ ขณะเรียนมีคนมาจองตัวสมัยนั้นพูดคุยกันเยอะ
อืม
จบแล้วกำลังเรียนอยู่เลยแล้วต้อง
ค่ะ
มีคนมาจองตัว
อ๋อบัฟกันอ่า
มีบริษัทมาจองตัวเราก็ชอบอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มวิถีชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เริ่มออกจากบ้านไปเรียนในตัว เมืองขนาดใหญ่ที่หาดใหญ่
อืม
ก็เข้าสู่สายวิชาชีพ
อ๋อ
เข้าสู่สายวิชาชีพไปเรียนที่หาดใหญ่แล้วก็มาต่อที่กรุงเทพ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มาเรียนในสายวิศวกรรมที่ เทคนิคไทยมันนะครับหรือว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
หรือว่าปัจจุบันก็เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับก็ต่อระดับปวสปริญญาตรีนะครับแล้วก็ปริญญาโทนะครับต่อรวดเดียวจบแล้วเราบอกว่าก็จริงๆด้วย
ค่ะ อืม
กำลังเรียนอยู่ก็มีคนมาจองตัวให้ไปทำงาน
<laughs> นั่นไง
นะครับ
เป๊ะเลย
ก็เป็นวิถีที่เราเข้าต้องก้าวเดินเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมก็เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ ก็เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับก็ทำอยู่ช่วงหนึ่งนะครับสี่ปีแล้วก็มาอยู่ในอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับ
อืม
แล้วก็ก้าวมาอยู่อุตสาหกรรมอาหารก็คือ ซี พีนี่แหละครับ
นี่ ซี พี เป็นอุตสาหกรรมอาหารซึ่งต่างไปจากรถยนต์ต่างไปจากสิ่งทอมากค่ะทำไมถึงแบบเลือกเป็น ซีพีแรมค่ะ
จริงๆก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะการที่อยู่ภาคอุตสาหกรรมเราเป็น engineer นะ engineer ก็สามารถอยู่ในทุกภาคส่วนได้นะครับ
อืม
อยู่ในทุกภาคส่วนได้แต่เพียงแต่ว่า product product process อาจจะไม่เหมือนกันแต่วิถีปัจจัยที่ทำให้เหมือนเหมือนกันก็คือ
ค่ะ
ซี เอ็ม ถูกไหม
อืม
ใช่ไหม Man Machine Method Money นะฮะ
<laughs> ค่ะ คล้ายกันหมด
นี่คือ ซี เอ็ม ที่ที่ engineer สามารถ apply สามารถใช้กับภาคอุตสาหกรรมแต่เราก็มาอยู่ภาคอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยก็อาจจะ แตกต่างจากคนอื่นหน่อยนะเพราะว่า
ไม่ มากมากมากอยู่ใช่
นะเจนเองก็ มาอุตสาหกรรมอาหารถูกไหมเป็นไงบ้าง
ต่างมาก ใช่หนูงงมากว่า ซีพีแรมแล้วทำอาหารเนี่ยเขาต้องทำผลิตเป็นแบบโอ้เป็นอุตสาหกรรมที่มันแบบใหญ่มากมีความซับซ้อนแบบอืมแปลกใจมากค่ะ
แต่สิ่งที่ อยากให้ ตระหนักอยู่เสมอคือเราต้องปรับตัวนะครับสามารถปรับตัวสามารถเรามาอยู่ในภาคอุตสาหกรรมอาหารสิ่งที่เรา ไม่รู้มีเยอะนะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้แล้วก็ ปรับใช้กับการวิถีการทำงานของเรานะครับ
ค่ะพี่กั้งแล้วจุดเปลี่ยนที่พี่กั้งเนี่ยทำงานของอาอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วก็เลือกมาทำอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
โอ้เข้ามาวันแรกก็แปลกตาเหมือนกันนะ ว่าเรามาอยู่
ใช่
ในอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
ทำซาลาเปาทำขนมจีบใช่ไหมเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะในในในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นวิศวกรนะครับก็เข้ามา
ใช่
ในวันแรกก็เป็นวิศวกรนะเข้ามาในโรงงานก็ก็อาจจะขัดขัดหน่อยนะเพราะว่าเรา ต้องมาสวมชุด
หลายขั้นตอนมาก
คลุม สวมบูทก่อนเข้าไลน์นะทำไมเรารู้สึกขัดขัดหน่อยแต่เราต้อง
<laughs> ใช่
apply ตัวเองสิ่งที่มาพบเจอนะก็มีหลายเรื่องที่เราไม่รู้นะ
ค่ะ
เรื่องพื้นฐานเราเราโอเคอยู่แล้วเรื่องสาย engineer นะครับแต่เราต้องมา apply ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราต้องรีบต้องรีบเรียนรู้นะครับเราอยู่ใน ในอุตสาหกรรมอาหารเราสิ่งที่มีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง จี เอ็ม พี
อืม S H A C C P
นะครับเรื่อง เอช เอ ซี ซีพีใช่ไหมอ่า process ของ อาร์ แอนด์ ดี เขามีขั้นตอนยังไงบ้าง time temp อ่า delay time ใช่ไหมเราก็ต้องมา apply
No บนด้วย
ให้สามารถปรับใช้เข้ากับกระบวนการผลิตได้นะครับ
ค่ะ ตอนทำงานเนี่ยมันหนูทำงานมาแค่ห้าหกปีเนี่ยมันก็ยังเจออุปสรรคแบบว่าเบื่อบ้างท้อบ้างคืออยากจะให้พี่กั้งช่วยแชร์หน่อยว่าพี่กั้งอะเติมไฟให้กับตัวเองยังไงบ้างคะในการทำงาน
อืมท้อได้แต่ห้ามถอย
อืมใช่
นี่คือคำ
คำจริงเลย
คำพูดที่อยู่ในใจเราตลอดเวลา เพราะทุกที่นะพี่บอกได้เลยนะ มีอุปสรรคแน่นอน
อืมค่ะ
ทุกที่ทุกแหล่งทุกแผนกทุกหน่วยงานมีอุปสรรคแน่นอน
อืม
เราก็ต้องท่องอยู่ในใจอยู่เลยเรา
ค่ะ
<coughs> อยู่ในใจเราเลยนะ ว่า
ค่ะ
ท้อได้แต่ห้ามถอยนะครับ
ใช่
มันมีอุปสรรคมีทั้งภายในและภายนอกนะ
ค่ะ
ภายนอกโอเค เราอาจจะ uncontrol นะครับแต่ภายในคืออยู่ที่ตัวเราเองนะว่าอุปสรรคหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างที่เราเป็นอุปสรรคกับเราหนึ่งเราไม่รู้เราไม่กล้าเราไม่ต่างๆนะพี่บอกได้เลยนะ
ค่ะ
เราต้องบอกว่าเราต้องท่องไว้ห้ากล้านะ
อืม
กล้าหนึ่งกล้าเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
เราจบสาย engineer มาเราก็รู้เฉพาะในสาย engineer สิ่งแรกคือเราต้องกล้าเรียนรู้
อืม
เราต้องรู้สิ่งใหม่ๆ รู้สิ่งที่ต้องการรู้สิ่งรู้สิ่งที่ต้องมา มา apply ใช้ในการทำงานเราให้ได้นะครับสิ่งนี้เราต้องเรียนรู้สอง
ค่ะ
กล้าคิด เรียนแล้วเรียนรู้แล้วรู้แล้วก็ต้องกล้าคิด apply นะครับ apply สิ่งใหม่ๆ เพื่อ ประยุกต์ทำงานเราให้มันดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะก็คือกล้าคิด
อื ม ค่ะ
แล้วก็กล้าทำสามกล้าทำ
ค่ะ
นะครับ เรียนรู้แล้วคิด apply แล้วต้องกล้าทำ
อืม
ทำให้เกิดงาน ทำให้เกิดผลงาน แม้ว่างานนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนะครับงานนั้นก็คือ
อื ม
เป็นสิ่งผลงานของเราที่เราได้ผ่านการเรียนรู้การคิดแล้วก็การทำ
อืมค่ะ
นะครับสี่เลยกล้านำเสนอ
อืมค่ะ
วิศวะกล้าพูดไหม
ค่ะพี่ค่ะ
ส่วนใหญ่ น้อยพูดไม่เป็น พวกเราบอกพูดไม่เป็นไม่กล้าพูดนะ
ค่ะ
ก็ต้องฝึกเหมือนกันในการที่จะกล้าที่จะพูดกล้านำเสนอของดีแต่ไม่กล้าขาย
อื
อ่าใช่ไหมยกตัวอย่างเซลแมนใช่ไหมเซลล์มาขายของเนี่ยเขากล้าที่จะ
มไม่ได้ ค่ะ
นำเสนอ ชิ้นงานชิ้น product ของเขาว่ามันดียังไงก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันเราเรามีผลงานเรามีงานของเราเราต้องกล้านำเสนอนำเสนอสิ่งใหม่ๆนำเสนอในสิ่งที่แตกต่างชี้
อืม
ให้เห็นว่ามันดีอย่างไรนะครับ
อืม
ห้า กล้ารับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับกล้ารับผิดชอบทำแล้วออกมาผลสำเร็จหรือไม่ผล <coughs> หรือประสบความล้มเหลวก็ตามนะครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็กล้าที่จะรับผิดชอบสิ่งสิ่งนั้นงั้นห้ากล้าเนี่ย
อืม อืม
มันทำให้เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่เป็น
อืม
ภายในของเราได้
แล้วอย่างอ่าเวลาทำงานต้องมีทีมงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กั้งมีวิธีการในการบริหารคนบริหารจัดการเขายังไงบ้างคะ
อืม ก็แบ่งสองส่วนนะครับส่วนของงานกับส่วนของคนนะครับส่วนของงานเองเราเนี่ยโอเคในเมื่อผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าเรามอบหมายงานเรามา
อืมอืมอืม
มันจะเป็นงานที่เราถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามนะงานที่ถนัดก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
งานที่ไม่ถนัดปุ๊บเนี่ยเราต้องทำไงเรียนรู้รีบไปเรียนรู้เลย
ค่ะ
ว่า detail รายละเอียดงั้น มันคืออะไร
ทำยังไงได้บ้างค่ะ
เราจบสาย เครื่องกลจบสายอุตสาหการนะครับเราก็มีพื้นฐานแค่นั้น
ค่ะ อืมใช่
เราไม่รู้เรื่อง financial เราเราไม่รู้เรื่องของ food science นะเรารีบไปเรียนเลยรีบรีบหาความรู้นะก็หลายงานที่
อืม <chuckles> ใช่
ที่ผู้บัญชามอบหมายมาเช่น เราพี่ทำงานในส่วนของวิศวกรรมการผลิต
ค่ะ
วันหนึ่งผู้บัญชาบอกว่าให้รับผิดชอบเรื่องน้ำเสีย
อืมอืมคนละเรื่องเลย
เคยเรียนเคยเรียนเรื่องน้ำเสียไหมที่มหาลัย
ไม่ไม่เคยพี่ไม่เคยเลยไม่ได้แตะ
นะ เราก็ เรียนนิดเดียวเราลืมไปแล้วนะครับต้องรีบไปศึกษาเลย
ใช่ ค่ะ
ว่าการทรีตน้ำเสียเป็นแบบไหนวิธีในการทรีตน้ำเสียมีกี่แบบใช่ไหมเราก็ต้องรีบไปเรียนรู้เพื่อ
อืม
<coughs> มา manage นะ
ค่ะ
ในในในส่วนของระบบบำบัดน้ำเสียเป็นต้น
ค่ะ
นะนี่คือเรื่องของงานก็อีกหลายงานที่ที่เราโดน assign มาซึ่งเราอาจจะ background อุตสาหการแต่ว่าได้รับงาน
ใช่ เป็นเงิน
ก่อสร้างได้รับงานเรื่องของ
<chuckles>
management
ค่ะ
ได้รับงานมาเรื่องของ financial นะครับในเรื่องของการทำโครงการทำ
ค่ะ
feasibility โครงการเราก็ต้องไปศึกษาว่ามันเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องของงานมาในส่วนของคนเหมือนกัน
อืม อืมอืมค่ะ
เรื่องของคนเราก็มีทีมงานเหมือนกันเรามีผู้บังคับบัญชาที่ดีเราก็ต้องมีลูกน้องที่ดีนะครับการในการมีลูกน้องที่ดีเราก็ต้องสร้างเขาให้โอกาสเขาเสมอนะทุกคนย่อมได้รับโอกาสเหมือนที่เราได้รับโอกาสมานะ
อืม อื ม ใช่
งั้นแต่ละคนแต่ละกลุ่มเขาก็มี background ที่ต่างกันบางคนอาจจะจบไฟฟ้าบางคนอาจจะจบ
อืม อืม
อุตสาหการบางคนอาจจะจบเครื่องกล
ค่ะ
ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เขาต้องเรียนเพิ่ม
อ่าต้องเพิ่มเติม
งั้นต้องให้โอกาสในการที่เขาไปศึกษาเพิ่มเติม
ค่ะ
ศึกษาในเวลาทำงานศึกษานอกเวลาทำงานก็แล้วแต่เขาเดี๋ยวพี่ก็บอกสไตล์ของที่พี่ประสบมาเหมือนกันใช่ไหมเราได้รับงานอะไรมาที่ไม่ถนัดเราต้องไป
อืม อืม ค่ะ
ไป
เพิ่มเติม
ไปศึกษาเพิ่มเติมนะแล้วมารับงานนั้นนะแล้วก็ให้
อืม
โอกาสเขา challenge เขางานเชิงท้าทายให้เขา สามารถที่จะทำงานนั้นให้บรรลุเราเป็นเพียงแค่
อืม
coaching
อ๋อค่ะ
coaching ให้เขาเล็กๆเป็นไงบ้างถาม
ติดตามผล
ความคืบความคืบหน้า
อ่า
ใช่ไหมเขาจะเห็นว่าหัวหน้าโอเคมีการติดตามใช่ไหมแล้วก็ให้เขาแสดงแสดงฝีมือของเขาเอง
ค่ะ อืม
นะครับใน
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยในกลุ่มเขาเราก็ คอยเฝ้ามองดูเขาห่างๆนะครับแล้วก็คอยเป็น
อืม
coaching ให้เขานะครับนี่คือคนในส่วนของคน
คน
นะครับก็งานยังไงที่พี่มีเนตคนยังไงที่พี่เนตก็มารวมกันนะครับในส่วนของทั้งงานทั้งคนนี่คือนี่คือหลักการในการบริหารของพี่เองใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
งั้นเหมือนกันเวลาเราได้รับงานมาหนึ่งจ็อบนะครับ
ค่ะ
เราต้องมีพลัง ที่จะรับงาน
อืม
นะพลังที่รับงานผมไม่มีวันหมดพลัง
ค่ะ อืม
ถ้าผู้บังคับบัญชาให้งานอะไรมาพี่ไม่เคยปฏิเสธ
ค่ะ
นะเพราะเรามีพลัง ที่จะทำงานนั้นเสมอ เรามีทีมงานที่เข้มแข็งที่พร้อมที่จะ
ค่ะ อืม
support งั้นแต่ละคนที่เป็นทีมงานก็จะได้รับโอกาสในการที่จะเข้าไป บริหารจัดการ ดำเนินการงานนั้นๆเป็นทีมร่วมกันนะครับ
อืมความภาคภูมิใจของพี่ก้างนะคะตลอดเวลาที่พี่ก้างได้ทำงานมาเนี่ยมันมีอะไรแบบภูมิใจมากเลย
อืมความภูมิใจ
ค่ะ
จริงก็ภูมิใจนะหลายงานนะครับจริงๆแต่ว่ามันก็คือความสำเร็จส่วนใหญ่งานที่ภูมิสิ่งที่เราภูมิใจก็คือสิ่งที่เราสำเร็จนะครับ
โอ้ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ ก็มีทั้งสิ่งเล็กและสิ่งใหญ่ก็ล้วนแต่ภูมิใจทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จริงความภูมิใจก็คือภูมิใจที่ได้อยู่ใน ครอบครัว ซีพีแรม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีประสบการณ์สูงขึ้นนะก็
ค่ะ
ผู้บัญชามอบหมายให้พี่ทำงาน
ค่ะ
ชิ้นหนึ่งใช่ไหมเช่น
อืม
สร้างโรงงาน
อื
ใหม่ที่ชลบุรี
ม
นะครับแล้วก็
ไม่เล็กเลย
ไม่เล็กเลยนะครับก็พันหกร้อย
<laughs> โปรเจกต์ไม่เล็ก
ล้าน นะครับก็
ใหญ่มาก
ก็ก็เป็นทีมงานไม่ใช่ฝีมืองานของเราคนเดียวเป็นทีมงานทั้งกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> หลายหน่วยงาน support นะก็เริ่มตั้งแต่การทำ feasibility ใช่ไหม
อ๋อเริ่มโอ้ตั้งแต่
นำเสนอบอร์ดใช่ไหมเราต้อง กล้ากล้าอะไรกล้าพูดกล้านำเสนอจำได้ไหมห้ากล้า
แรก ว่าโอ้ โอ้ ค่ะคิดทำบุญอ่าโอเค
อ่ากล้าเราต้องกล้าที่จะคิด
ค่ะ
กล้าเรียนรู้กล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอ
ค่ะ
ช่วงนี้เราต้องนำเสนอผู้บัญชานำเสนอผู้บริหารระดับสูงใช่ไหมพันหกร้อยล้านเยอะไหม
ค่ะ มากค่ะเยอะมาก
อย่าเราต้องนำเสนอเสร็จแล้วปุ๊บได้เงินมา
ค่ะ อืม
ทางคณะผู้บริหารระดับสูงอนุมัติก็
โอ้
มาดำเนินการในการบริหาร
ค่ะ พี่ก้างเองเลย
เจนจบอะไร
วิศวะอุตสาหการค่ะ
พี่ก็จบอุตสาหการแล้วมันดูก่อสร้างนี่นะ
คนละเรื่อง
ใช่ไหม เราก็ต้องไปเรียนรู้อีกใช่ไหมว่าก่อสร้างคืออะไรงานก่อสร้างทำไงงานโยธางานโครงสร้างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องตอกเข็มต้องไปยืนดูเขาตอกเข็มตอกเป็นไหม
โอ้ไม่เคยพี่
งานก่อสร้างก็ต้องไปเรียนรู้อีกว่าการตอกเข็มตอกอย่างไรตอกเข็มเจาะเข็มตอกใช่ไหมเข็มตอกตอกต้อง
อืม โอ้ พี่ ดูถึงขั้นนั้น
โบเขาต้องเท่าไหร่
โอ้
อ่าใช่ไหมก็ต้องเรียนรู้ถามว่า
เรื่องเองโอ้
เราก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากจาก
ค่ะ อ๋อ
จากงานโครงการใช่ไหมก็ต้องสามารถกำหนด
ทำเองหมดเลย
<coughs> ไทม์ไลน์ของการก่อสร้างให้สามารถ
อืม
เป็นไปตามแผนงานของเราเป็นไปตาม budget ของเราที่เรากำหนด
อื
ใช่ไหมเสร็จแล้วทำไงต่อติดตั้งเครื่องจักร
มค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเครื่องจักรหลายตัวเราสามารถ
ค่ะ
ช่วยกันออกแบบ วิศวกร
ออกแบบต่อด้วยโอเค
ซีพีแรมวิศวกร ญี่ปุ่นช่วยกันออกแบบเครื่องจักรอัตโนมัติเราเป็นสิ่งที่เราเรียนมาเรามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วประก่อบกับประสบการณ์ฟู้ดไซกับทีมงานวิศวกร
ค่ะ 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 ใช อือฮึ
ซีพีแรม
อืมค่ะ
แล้วก็ช่วยกันคิดเครื่องจักรระบบอัตโนมัติขึ้นมา
โอ้โหดีมากโอ้เครื่องจักรสุดยอดมาก
นะ ใช่ไหมแล้วก็สามารถรันได้แล้วก็ผ้บริหารระดับสูงไว้วางใจให้พี่
ดูแลูต่อ ค่ะ
ดูแลโรงงานนี้ต่อ
อ่ะ
ใช่ไหม ก็ทำการผลิตมาถึงปัจจุบัน
<laughs> อืม
สิ่งที่เราลืมไม่ได้
ค่ะ
รู้ไหมอะไร
อะไรพี่
ก็ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเยี่ยมชมกระบวนการผลิตของโรงงานเรา
ใช่ดีใจมาก
ใช่ไหม เรามีความภาคภูมิใจที่ได้ รับเสด็จท่านแล้วก็ถวายงาน
ค่ะ ได้
ในการนำชมกระบวนการผลิต
อืมใช่
นี่คือสิ่งที่พี่เชื่อว่าทุกคนใน ซีพีแรมภูมิใจ
ค่ะ อ่าแล้วพี่ก้างมีเคล็ดลับในการบริหารงานยังไงบ้างคะ
อืมเมื่อเราได้รับงานเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็ต้อง ต้องมีเขาเรียกอะไร ตัวชี้วัด
นะคะอืมค่ะ
ใช่ไหม ตัวชี้วัดที่ต้องแสดงว่ามันมีความก้าวหน้าขึ้น
อืมของงานนั้น
มัน ทำแล้วดีขึ้นนะครับเช่นเมื่อเมื่อกี้พี่บอกว่าหากเมื่อเราได้รับมอบหมายงานมาชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นหนึ่งในการบริหารจัดการเนี่ยหรือโครงการก็ตามนะครับก็ต้องมี
อ่าค่ะ
baseline
ค่ะ
มี baseline เราต้องสร้าง baseline ว่าเราทำแล้วบริหารจัดการแล้วดีขึ้น
อืม
อย่างไรนะครับ
อืมค่ะ
นำดีขึ้นอย่างไรต้องได้ชื่อว่าดีขึ้นเสมอเราต้องทำให้ดีขึ้นเสมอจนทุกคน รอบตัวเราเนี่ยหรือผู้บังคับบัญชาเราเนี่ย
ค่ะ
เห็นภาพให้ได้ว่าทำงานนั้นเราดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราไม่รู้ก็เมื่อกี้ห้ากล้าพี่บอกให้รีบไปทำนะกล้าเรียนรู้กล้า <coughs> กล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนอกล้ารับผิดชอบใช่ไหมแล้วก็มากำหนด
ค่ะ
baseline นะครับแล้วก็ทำแล้วคิดนอกกรอบ
ค่ะ
อย่าทำกรอบเดิมๆอย่าทำแบบงานซ้ำเดิมๆใช่ไหมเช่น
อืม ใช่ อืมค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าได้รับมอบหมายงานระบบบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
นะบำบัดน้ำเป็นน้ำทิ้งโรงงานผ่านเกณฑ์ตาม
อืม อ๋อ
กฎหมายกำหนดปล่อยออกสู่ ลำรางสาธารณะสาธารณะได้นะ
ชุมชน ค่ะ
เราก็คิดนอกกรอบแล้วก็เอาน้ำนั้น
อืม
มาใช้ประโยชน์ต่อได้ไหม
อืมอืม
มา มาทำประโยชน์มาทรีตด้วยขั้นสูงไปใช้กับ
ค่ะ
evaporative condenser
อ๋อ
อ่าเป็นต้นก็เป็นการที่จะทำ ประโยชน์ให้กับองค์กรอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ไม่ปล่อยน้ำเสียออกสู่ชุมชนใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้พี่ก้างฝากข้อคิดเกี่ยวกับอ่าให้น้องๆเนี่ยได้รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง
อย่างแรกเลย
ค่ะ
นะครับเราต้องไม่ปฏิเสธงาน
ค่ะ
เราต้องวิ่งเข้าหางาน
ค่ะ
ต้องหาเรื่องหางานอยู่เสมอ
หาเรื่อง ค่ะ
นะครับ เราไม่รู้เราก็ต้องไปหาผู้รู้
ค่ะ
หาแหล่งข้อมูลในการศึกษาที่มาจัดการงานนั้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สู้กับมัน
ค่ะสู้
อย่างที่สอง ความสำเร็จ
ค่ะ
จากน้อยไปหามาก ความสำเร็จคือความสำเร็จของเมื่อวาน
อืมค่ะ
เราดีใจได้นะครับ ก็อย่าหลงดีใจนานนะครับ เหมือนที่ท่านประธานอาวุโสกล่าวไว้นะครับ ดีใจได้แค่วันเดียว
วันเดียวค่ะ
นะครับ งั้นงานทุกอย่างที่เราทำสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
มันคือ อดีตนะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นที่จะขับเคลื่อน ผลงานเรางานของเราไปสู่วันข้างหน้า จำตอนต้นได้ไหมที่ว่าพี่ชอบอะไร
อื
ใช่ไหมอ่า
มค่ะ
งาน <coughs> สิ่งที่เราอยากเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เราชอบ
ค่ะ
แต่เราไม่เลือก
ค่ะ
เรามาเลือกในสิ่งที่เรา มีความจำเป็น
อืม
ใช่ไหมจำได้ไหม
ค่ะ
พี่บอกว่า อยากเป็นนักบิน
อ่า
ใช่ป่ะชอบเลี้ยงไก่
ค่ะ เลี้ยงไก่
เป็ด
ค่ะ
แต่เราเลือกวิศวะ
อ่าค่ะ
งั้นสิ่งที่เราเลือกจะทำได้ดี อย่างไรนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราต้อง ทำให้เราชอบสิ่งนั้นให้ได้
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเอ่อหนูต้องขอบคุณพี่ก้างมากเลยค่ะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆหนูก็จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานหนูนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ก้างขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ